สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมได้ในรายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL ครับ รายการเรื่องเล่าบันเทิง CHANNEL เป็นรายการที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับสงคราม ประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีต มาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ โดยในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยของอาณาจักรสุโขทัยตรงกับสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ โดยจะเป็นเรื่องราวระหว่างอาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรมองโกล รายละเอียดเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับฟังกันได้เลยครับ หลังจากที่เจงกิสข่านได้รวบรวมเผ่าชาวมองโกลและชนเผ่าเตอร์กิสบริเวณทุ่งหญ้าสเตปเป็นหนึ่งเดียว และตั้งตนเป็นมหาข่านในปีคริสตศักราช 1206 เขาและผู้สืบทอดของเขาได้ขยายอาณาจักรมองโกลไปทั่วเอเชีย ยุโรป และตะวันออกกลาง อาณาจักรดังกล่าวได้กลายมาเป็นจักรวรรดิมองโกล ภายใต้การปกครองของบุตรชายที่ 3 ของเจงกิสข่าน นามว่าโอเกไตข่าน กองทัพมองโกลได้ทำลายและทำให้ราชวงศ์จิ้นอ่อนแอลงในปีคริสตศักราช 1234 ทำให้ชาวมองโกลครอบครองดินแดนจีนตอนเหนือมากที่สุด โอเกไดข่านได้เสนอให้หลานชายของเขาชื่อกุบไลข่านหรือคูบิไลข่านได้เข้ามาดำรงตำแหน่งที่เมืองซิงโจวบริเวณเหอเป่ยในปัจจุบัน โดยกุบไลข่านไม่สามารถอ่านภาษาจีนได้ แต่มีชาวจีนฮั่นหลายคนที่ตกเป็นเชลยอยู่กับเขา และได้ให้ความช่วยเหลือแก่เขาในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษา กุบไลข่านยังได้รับการดูแลควบคู่โดยมารดา ชื่อซอกาทานิเบกี เขาแสวงหาคำปรึกษาของที่ปรึกษาชาวจีนและกลุ่มลัทธิขงจื้อ และเริ่มสนใจอารยธรรมจีนมากกว่ามองโกล ต่อมาเมื่อมองเกอข่านได้สืบทอดอำนาจต่อจากกูยักข่าน โอรสของโอเกไดข่าน และขึ้นเป็นมหาข่านในปีคริสตศักราช 1251 เขาได้แต่งตั้งน้องชายของเขากุบไลข่าน ปกครองดินแดนที่มองโกลยึดครองในจีน ในระหว่างที่ปกครองดินแดนจีน กุบไลข่านได้สร้างโรงเรียนสำหรับศึกษาลัทธิขงจื้อ ผลิตเงินกระดาษขึ้นมาใช้ นอกจากนี้กุบไลข่านยังฟื้นฟูพิธีกรรมจีน และรับรองนโยบายที่กระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทางการเกษตร และเชิงพาณิชย์ เขาได้ประกาศให้เมืองไคปิงเป็นเมืองหลวงราชธานีในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในเขตปกครองตนเองมองโกเลียใน และชื่อเมืองได้ถูกเปลี่ยนเป็นแซนาดู การขยายดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของมองโกล โดยกุบไลข่านได้ใช้วิธีการขยายดินแดน โดยเริ่มจากการส่งทูตไปให้ยอมจำนนและยอมรับอำนาจจากทางมองโกล หากไม่ยอมจำนนจะใช้สงครามเป็นทางเลือกสุดท้าย ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างมองโกกับอาณาจักรสุโขทัย โดยกุบไลข่านทรงส่งกองทัพแผ่อำนาจลงมาทางใต้ เพื่อล้มล้างราชวงศ์ซ่งทางตอนใต้ของจีน ซึ่งผลจากการยกทัพตามไล่ล่าพวกราชวงศ์ซ่งดังกล่าว เป็นสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่ทำให้กองทัพมองโกลุกลานลงมายังเขตมณฑลยูนาน ในช่วงปีคริสตศักราช 1253 หลังจากที่เคลื่อนกองทัพเข้ายึดมณฑลยูนาน และโจมตีอาณาจักรน่านเจ้าในยูนานแตกแล้ว ตามข้อสันนิษฐานทางประวัติศาสตร์ ถือว่าอาณาจักรน่านเจ้านั้นเป็นอาณาจักรของไทยที่ถูกกองทัพมองโกโจมตี จึงได้อพยพลงมาทางใต้มาอยู่ในเขตแหลมทอง และได้ตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้น แต่ข้อมูลดังกล่าวนี้ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าอาณาจักรน่านเจ้าเป็นของไทยจริงหรือไม่ สรุปได้ว่าในช่วงที่กองทัพมองโกได้แผ่แสนยานุภาพโดดเด่นที่สุด เป็นช่วงเดียวกับการตั้งกรุงสุโขทัยในปีคริสตศักราช 1257 ซึ่งเป็นอาณาจักรของตนอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรก หลักฐานสำคัญในพงศาวดารหงวนฉบับเก่าเล่มที่ 2 แปลเรื่องราวการติดต่อระหว่างอาณาจักรสุโขทัยกับราชวงศ์มองโก ได้สรุปไว้ว่ากุบไลข่านทรงปรึกษาขุนนางข้าราชการระดับสูง เกี่ยวกับการเตรียมทัพไปปราบปรามแคว้นต่างๆทางใต้ โดยมีสุโขทัย ละโว สุมาตรา และอื่นๆเป็นเมืองขึ้น ปรากฏว่าขุนนางชื่อเจียหลู่หน้าตาไม่เห็นด้วย และได้กราบบังคมทูลเสนอแนะให้ทรงชักชวนให้ผู้นำดินแดนต่างๆ อ่อนน้อมยอมสนับสนุนก่อน หากไม่ยอมจึงยกกองทัพไปโจมตี นี่คือเหตุผลประการหนึ่งที่กุบไลข่านทรงส่งคณะทูตไปเจริญสัมพันธไมตรี และขอให้ส่งเครื่องราชบรรณาการไปยังราชสำนักมองโก เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่ออาณาจักรมองโก ปรากฏว่ามีอาณาจักรในดินแดนต่างๆ กว่า 20 อาณาจักรยอมรับข้อเสนอ รวมทั้งอาณาจักรสุโขทัยด้วย ซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างประมาณปีคริสตศักราช 1279 จนถึงปีคริสตศักราช 1282 พงศาวดารหงวนฉบับเก่าเล่มที่ 12 เป็นหลักฐานสำคัญที่กล่าวถึงคณะทูตชุดแรกจากอาณาจักรมองโกในสมัยกุบไลข่าน เดินทางมายังอาณาจักรสุโขทัยในเดือนพฤศจิกายน ปีคริสตศักราช 1282 โดยคณะทูตชุดนี้นำโดยเหอจีจี นายทหารระดับสูงเป็นหัวหน้าคณะ แต่ขณะนั่งเรือแล่นผ่านฝั่งทะเลอาณาจักรจำปาได้ถูกจับกุมและถูกประหารชีวิต ผลจากคณะทูตนี้ถูกประหารชีวิตก่อนเดินทางไปยังอาณาจักรสุโขทัย ทำให้อาณาจักรสุโขทัยไม่ทราบว่ามองโกพยายามส่งทูตมาติดต่อ พงศาวดารงวนฉบับเก่าเล่มที่ 17 กล่าวถึงคณะทูตมองโกลชุดที่ 2 ได้เดินทางมายังอาณาจักรสุโขทัยในช่วงปีคริสตศักราช 1292 ภายหลังจากข้าหลวงใหญ่ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยของมณฑลกวางตุ้ง ได้ส่งคนอัญเชิญพระราชสารอักษรทองคำของกษัตริย์แห่งอาณาจักรสุโขทัยไปยังนครหลวงข่านมาลิก หรือเมืองต้าตู หรือปักกิ่งในปัจจุบัน โดยคณะทูตมองโกลชุดที่ 2 นี้ ได้อัญเชิญพระบรมราชโองการของกุบไลข่าน ให้พ่อขุนรามคำแหงเสด็จไปเฝ้า พระบรมราชโองการนี้แสดงให้เห็นถึงนโยบายของอาณาจักรมองโกลเรียกร้องให้ผู้นำของอาณาจักรต่างๆ ไปเฝ้ากุบไลข่าน แต่มิได้บังคับให้เป็นไปตามนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าพ่อขุนรามคำแหงก็ไม่ได้ปฏิบัติตามแต่อย่างใด พงศาวดารงวนฉบับเก่าเล่มที่ 18 ได้บันทึกไว้ว่ากุบไลข่านได้ส่งคณะทูตชุดที่ 3 มายังอาณาจักรสุโขทัย โดยได้อัญเชิญพระบรมราชโองการให้พ่อขุนรามคำแหงเสด็จไปเฝ้า หากมีเหตุขัดข้องให้ส่งโอรสหรือพระอนุชาและอำมาตย์ผู้ใหญ่เป็นตัวประกัน ซึ่งปรากฏว่าพ่อขุนรามคำแหงก็มิได้ปฏิบัติตามเช่นเดียวกัน แต่ส่งคณะทูตนำเครื่องราชบรรณาการไปแทน ดังนั้นอาจจะสรุปได้ว่าพ่อขุนรามคำแหงซึ่งได้มองการไกลเห็นความเข้มแข็งของมองโก และประโยชน์ทางการเมืองที่จะได้จากการสร้างพันธมิตรกับยักษ์ใหญ่ที่กำลังจะเข้ามามีอิทธิพลอย่างพุกามและเขมร ตามประวัติศาสตร์นั้น อาณาจักรพุกามต้องล่มสลายลง เพราะการบุกของมองโก ในส่วนของเขมรมองโกตีไม่แตก แต่หลังจากนั้นมาก็อ่อนแอลง ส่วนอาณาจักรสุโขทัยก็เข้มแข็งขึ้น และในท้ายที่สุดแล้วมองโกก็เริ่มหมดความสนใจในเอเชียอาคเนย์แต่ก็ไม่ได้ยึดดินแดนไว้อย่างถาวร เปิดโอกาสให้อาณาจักรไทยเริ่มโดยสุโขทัย และหลังจากนั้นมาก็คืออยุธยาได้เข้ามามีบทบาทแทนอาณาจักรพุกามและอาณาจักรจำปาต่อมาอีกยาวนาน รายการเรื่องเล่าบันเทิง Channel ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านชอบยังไง ก็ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตามการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางรายการด้วยนะครับ และถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ